สวัสดีค่ะ พบกับ Dr.Saran Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะมาบอกเรื่องการเลือกรูปทรงจมูกของซิลิโคนแบบสำเร็จรูป ตัวอย่างรูปทรงจมูกของซิลิโคนแบบสำเร็จรูปที่นิยมในไทย การเลือกรูปทรงจมูกของซิลิโคนแบบสำเร็จรูป รวมไปถึงลักษณะความอ่อนแข็งของเนื้อซิลิโคน จะขึ้นอยู่กับการประเมินของแพทย์ ฐานเดิมจมูก และความต้องการของผู้เข้ารับบริการศัลยกรรมจมูก อย่างไรก็ตาม แม้จะใช้ซิลิโคนชนิดเดียวกัน ผลที่ได้รับหลังการผ่าตัดเสริมจมูกจะแตกต่างกันไป ตามรูปแบบที่เลือก ลักษณะเดิมของจมูก และความชำนาญของแพทย์ จบกันไปแล้วนะคะกับ EP นี้ EP หน้าแอดมินจะมีอะไรมาบอกกันอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ